คุยกันนะติ๋มจ้าอืม เออที่ฉันบอกแกว่าฉันขาไม่ค่อยดีอ่ะเออเมื่อวานฉันเดินบนบ้านเดินไปสองก้าวฉันหกล้มอ่ะฉันว่าฉันซื้อยาหม่องมาอยู่สามกระปุก คุยเรื่องสุขภาพลูกเออคุยกันตามประสานั่นแหละ มาติ๋มทางโล่งอืมลูกฉันไม่อยู่ไปซื้อข้าวเอานะบนสองก้า เอาลูก ทำไมกลับมาแล้วล่ะ ลืมกระเป๋าตังค์ อ๋อจ้ะเฮ้ยกลับมาเฉยเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะทำไมนั่งเนี่ยลูก อ๋อพักเหนื่อยอะคะจ้าจ้ะคุยกันนะติ๋มจ้าอืม เออที่ฉันบอกแกว่าฉันขาไม่ค่อยดีอะเออเมื่อวานฉันเดินบนบ้านเดินไปสองก้าวฉันหกล้มอะเจ็บมากอืมฉันก็เลยลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างอืมฉันว่าฉันซื้อยาหม่องมาอยู่สามกระปุก เปิดไปหาไม่เจอศูนย์ เออเออเอออายุฉันก็ห้าสิบเหมือนเดิมนั่นแหละอืมตอนเดินอยู่บนบ้านก็ห้าสิบลงมาก็ห้าสิบแกที่พูดอะไรตลก คุยเรื่องสุขภาพลูกเออคุยกันตามประสานั่นแหละเออนาติ๋มนะเออดูแลสุขภาพนะไว้ค่อยคุยกันใหม่จ้าจ้าก็คุยกันตลอดคุยกันทุกเดือนนั่น
ตายตาย ตายตายตาย ตาย